สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน 168 bike เช่นเคยนะครับรับซื้อขายและเปลี่ยนเทอร์รถบิ๊กไบค์มือ2ทุกรุ่นนะครับวันนี้ผมจะพามาชม Royal Enfield ของทางร้านนะครับเป็นรุ่น Interceptor นะครับตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ รายละเอียดต่างๆก็จะ เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 9,319 กิโลนะครับรับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ คันนี้จะได้ติดไฟ fog lamp มาครับระบบไฟติดทุกจุดนะครับคันนี้ทางร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เป็นของกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 66,150 บาทนะครับรหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส 62 นะครับออกรถทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 เดือนหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน 168 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ